สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันทำอะไรช้าไปหมด จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอานักเรียน วันนี้จะเป็นวันที่จะไปทัศนศึกษาของชั้นเรานะ รถคันอื่นเข้าไปหมดแล้วเหลือคันของเรา คันของเราเป็นคันสุดท้าย และนักเรียนที่อยู่ที่นี่มาครบกันหรือยังครับ ยังมาไม่ครบเลยค่ะครู เหลือใครล่ะ เหลือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มบ้านก็อยู่ใกล้ๆ ทำไมถึงอันนี้ล่ะ มาสายได้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่งหน้าพึบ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  ว้าว สวยแล้ว เสร็จและลงไปกินข้าวดีกว่า วันนี้ไปทัศนศึกษา ดีใจมากเลย เป็นทัศนศึกษาครั้งแรกของเรา แต่พ่อกับแม่ไปไหนเนี่ย ไม่เห็นมีใครอยู่บ้านเลย พวกเขาไปไหนกันล่ะเนี่ย ไม่เป็นไรนั่งกินข้าวก่อนก็ได้ มีอะไรกินอ่ะ ดูก่อน โล่งโจ้งเลย ทอดไข่กินเองก็แล้วกัน แซ่บอีหลี ขนาดนี้ของเรายังแซ่บเลยอ่ะ เฮ้ย ขนาดของที่เราทำเองยังอร่อยเลยอ่ะ ถ้าโตขึ้นแล้วฝีมือเราพัฒนา เราสามารถไปเปิดร้านอาหารได้เลยนะเนี่ย รีบกินเถอะเดี๋ยวมันสาด ครูก็รอน้ำจิ้มนานแล้วนะ ครูรอไม่ไหวแล้วเนี่ย มาสายเกินไปเดี๋ยวไปถึงนู่นเขาก็กลับบ้านก่อนพอดีสิ ไปก่อนน้ำจิ้มเลยไหมหรือว่าไง ไปเลยครับครู ไปเลยค่ะขี้เกียจรอเหมือนกัน ไม่ได้ไปก็ช่างมันเถอะ ก็บอกว่ามาสาย มาไม่ตรงเวลาก็เลยไปก่อน งั้นก็ไปนักเรียนทุกคนขึ้นรถกัน ออกเดินทางกันได้ Let's go เรียบร้อยแล้ว ไปโรงเรียนกัน ทัศนศึกษาครั้งแรกของเรา นี่แน่ขับรถไปเองเลยจากพ่อกับแม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ เป็นรถไฟฟ้านะ ไม่ใช่รถยนต์จริงๆ ขับไปขับไป ขับไปวิ่ง วิวไปจ้าไป ไปไปไป ตื่นเต้นจังเลยได้ไปทัศนศึกษา วิวเลี้ยว อุ๊ยเกือบชน เอ๊ะนี่คืออะไรอะ หายไปแล้ว คืออะไรกันนะ เอ้า แล้วทัศนศึกษาไปไหนล่ะ แล้วเพื่อนๆหายไปไหนล่ะ ครูบอกว่าจะนัดรวมกันตรงนี้นี่ผอ.ขาหนูขออนุญาตถามได้ไหมคะ คือกลุ่มนักเรียน ที่มารอ รถที่จะไปทัศนศึกษาเขาไปกันหรือยังคะ อ๋อเพิ่งออกไปเมื่อกี้เลยน่ะหนู ทำไมล่ะลูกคะ หนูตกรถค่ะไม่ได้ไปทัศนศึกษากับเขาแต่หนูอยากไปอ่ะ มาช้าก็อย่างนี้แหละก็ทนไม่ไหว อดเอาปีหน้าไปใหม่ โห ปีหน้าเลยเหรอ เกินไป บ๊ายบายจ้า กลับบ้านไปซะผอ.ไม่คิดจะไปส่งนักเรียนหน่อยเหรอ ไม่อ่ะ ผอก็มีงาน ที่ผอต้องทำ โอ้โห โห ทีหลังรู้งี้ทำตัวเร็วๆดีกว่าทำให้มันเสร็จตั้งแต่เช้าไม่น่ามาลีลงลีลากินข้าวแต่งหน้าเลย ฉันเกลียดนิสัยตัวเองจังไม่ชอบนิสัยตัวเองจังเมื่อไหร่ฉันจะปรับได้สักทีเนี่ยนิสัยมาโรงเรียนสายเนี่ย แล้วก็นิสัยทำอะไรช้าอะไรไปหมดนี่แหละ โอ้ยเซ็งกับตัวเองกลับบ้านดีกว่า ถ้าเลิกนิสัยนี้ได้นะ ฉันจะกรีดการ์ดเลยแหละคอยดูเถอะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ